เย้ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่หนังหน้าโรงและแน่นอนนะฮะนี่คือหนังหน้าโรง
หนังหน้าโรง
X WEBTOON วันนี้เนี่ยหนังหน้าโรงเนี่ยยกทีมกันมาที่
ใช่
WEBTOON Brand Day นี
WEBTOON Brand Day ใช่ เรียกได้ว่าเขาเนรมิตชั้น
่
สาม ของสยามดิสคัฟเวอรี่
ใช่ ใช่แล้วต้องบอกเลยนะวันนี้คนเยอะมากเพราะจะมีกิจกรรมเยอะแยะมากมายหลายโซนด้วยกันเดี๋ยวจะพาทุกคนไปไล่ตะลุยเล่นให้ครบทุกโซนเลย
ใช่
เป็นแบบโซน creator
ใช่ เราจะเห็นว่ามีบูธแต่ละบูธ
บูธหนึ่งบูธสองบูธสามบูธสี่ง่ายๆหรือว่าเหมือน creator นักเขียนเนี่ยเขาก็จะมาสร้างบูธกันสวัสดีค่ะบุษบาเสี่ยงตีน
ใช่ เรื่องที่เรา
ซึ่งอันนี้คือเป็นคนเขียนเองเลยปะ
โอ้ย
ว้า
ดีมากเลยชอบมากเลย
ยเราเคยอ่านเรื่องนี้ด้วยขอบคุณเออจริง
จริงเคยเคยทำรีวิวไปแล้ว
ใช
ใช่่
น่ารักมากเรื่องนี
ชอบมากเลยที่แบบว่านำนำวรรณคดีหลาย
้
ๆ เรื่องมาแบบว่ามารวมกันอยู่ในเรื่องเดียวอะไรอย่างงี้
มารวมกัน จริงบุษบาเสี่ยงตีน
เออ ดูดวงได้ด้วยไพ่นี้
อ๋อก็คือก็คือข้างในมันจะเป็นไพ่ยังไงนะลองเปิดไหมปั๊บขึ้นมา
ก็ไพ่ขุนแผนไง
ปั๊บขึ้นมาไพ่ทางน้ำกูจมน้ำแน่กูไม่เล่นน้ำเลย
อยากอยากลองจับอยากขอลองจับ
อ่ะแม่อ่ะลองดูไพ่ทางกรีน
บุษบาเสียงตีนเหรอไพ่ทางน้ำเหมือนกันเราจะจมน้ำด้วยกัน
อุ้ย
เราจะจมน้ำด้วยกันหรือเปล่า
มึงมึงมันมีแต่ไพ่ทางน้ำ
อ๋อเหรอ
มันไม่มีอย่างอื่นเลยเธอว่านักเขียนเป็นคนยังไงดูชื่อไพ่
เอ๊ะ ไพ่อะไร เม
The Magic Nian
นักเขียนเลิศอ่ะ
จั่วปุ๊บโดนเยเลย
มือไว มือไว
ไปค่ะไปค่ะเดี๋ยวเราไปบูธต่อไปกันดีกว่า
มือไว
คือจริงๆต้องบอกว่ามันมีเยอะมากคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็สามารถที่จะมาแบบว่าดูได้เนาะเนี่ยก็ยังมีอีกบูธหกบูธเจ็ดบูธแปดนั่นนี่แล้วก็มีตัวนี้ที่เป็นของ
ใช่
LINE WEBTOON เองด้วย
ซึ่งปีนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นการจัดงานที่แบบยิ่งใหญ่
ยิ่งใหญ่
ใช่แต่ถ้าใครที่พลาดแบบว่า WEBTOON Brand Day ปีนี้
เออ
ปีหน้ารอคอยได้เลย
ถูกต้องเพราะฉะนั้นกดติดตามไว้กดโหลดแอปไว้ใน
เออ
LINE WEBTOON แค่นั้นเองทุกอย่างจบ
ใช่ครับ
เฮ้ยแล้วข้างในมันเป็นการถ่ายแบบจริงจังมากมีพงมีไฟนะเริ่มต้นนะคะน้องๆจะต้องเซตหน้าก่อนนะคะตอนนี้หน้าน้องพร้อมยังคะโอเคพร้อมนะคะเรากดเริ่มเลยนะคะซึ่งแน่นอนนะคะของเราจะมีสามเรื่องด้วยกันก็คือตั๋วโกงชีวิตนะคะขอแบบมุมเท่ๆนะคะแล้วก็ปฏิบัติการรักวุ่นหัวใจขอแบบแบ๊วๆน่ารักน่ารักนะคะแล้วก็ฉันนี่แหละคือท่านขุนที่สวยที่สุดในสยามเริ่มไหมคะ
เรื่องอะไรนะเรื่องแรก
เริ่ม อ่ะขอเท่ๆหล่อๆนะไปค่ะไปค่ะฮะเท่ๆแบงค์หล่ออย่าจื้อปากอ่ะเบลๆค่ะ
พอทันแล้ว
น้องคะขอเบลๆค่ะ
เฮ้ยพี่แบงค์ฟังพระเอก
แบงค์หันหลังให้เฮงทันไหมขอโพสโพสค่ะนี่จิกๆหน่อยนะคะเออโพสโพสจิกๆหน่อยอีเฮงสวยกว่าแบงค์อีกอ่ะเฮงอย่าล้มนะลูก
พี่แบงค์ฟังพระเอกอ่ะ
ขอโท ษเอา
อ่ะสแกน คิว อาร์ Code ค่ะหนูคราวนี้เราจะไปรับรูปกันนะคะเชิญเลยค่ะ
อันนี้คือเป็นพนักงานเว็บตูนแล้วเหรอ
อะไรนะ
ชื่อพี่อะไรคะ
ซ้อมไว้เผื่อแบบไม่มีคนดูแล้วหนังนรกแล้วก็
หรอ ก็เป็นเทคโอเวอร์พนักงานเว็บตูนเลย
ก็เอ อ ไปไหนต่อคะเราไปไหนต่อกันดี
เดี๋ยวต่อไปจะเป็นโซนที่แบบว่าเราจะได้ไปถ่ายรูปคู่กับตัวละครใน WEBTOON ที่มีขนาดไซส์เท่าตัวจริง
อ๋อแสดงเขาเป็นเหมือนกับ standee หรอแต่ว่าขนาดเท่าตัวจริงเลย
ใช่เป็น standee ขนาดเท่าตัวจริงเลย เลือกใครอึนฮยอกหรือมินอู
มินอูอยู่แล้วเราชอบผู้ชายเลวอยู่แล้ว เรามันชอบแบบคน bad boy เธอเป็นคนดีไปหน่อยฉันไม่ชอบกินแกงจืดฉันชอบกินแกงเผ็ดขอบคุณนะเธอ
เขานอกใจนะมินอู
เราขอถ่ายรูปกับเธอนะ
อ่ะมาถ่ายให้มา
เพื่อนถ่ายรูปให้หน่อยสิ
เนี่ยนะ อ่ะหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
เฮ้ยเธอเราไปแล้วนะเธอเธอไปแล้วนะกินน้ำอย่างเดียวเลยไม่สนใจกูเลยอ่ะ
สังเกตไหมว่าด้านหลังเราเนี่ยจะมี WEBTOON อยู่ทั้งหมดสามเรื่อง
ใช่
แต่ว่าเราเนี่ยรีวิวไปแล้วสองเรื่อง
และอีกเรื่องหนึ่งที่ยังไม่ได้รีวิวไปซึ่งเป็นเรื่องที่ฉันเนี่ยรับบทเป็นนางเอกอยู่แล้ว
ซึ่งเรื่องนี้กำลังมาแรงมากๆและเป็น
ใช่
ไฮไลท์ของ WEBTOON ในแบบว่าช่วงนี้เลย
ปฏิปฏิบัติการรักวุ่นหัวใจเราจะไปรีวิวกัน
เออเห็นเธอแบบว่าเล่นกับแบบว่าตัวละครเมื่อกี้แล้วอยากรู้เรื่องราวเลย
ใช่เพราะว่าในเรื่องเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะแบบว่าเฮ้ยยังไงจะรักคนไหนคนนี้คนนู้นหรือว่าคนไหน
คุณผู้ชมอยากรู้เรื่องราวต่อต้องติดตามคลิปนี้ให้จบ ไปค่ะ ไปไหมไปยังไปรีวิวเถอะไป
มาอยู่ที่สตูดิโอนะคะ
ใช
หลังจากที่เราไปแบบว่าตะลุยงานของ
่
LINE WEBTOON มานะกลับมาอยู่กับเรื่องนี้เลยค่ะปฏิบัติการรักวุ่นหัวใจ
ใช่
ซึ่งดิฉันเนี่ยก็รับบทเป็นซูแอร์
เออ
อ่
นะ
ซูแอกี้
าสวย
ซูแอร์
ซูแอร์
ต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าในเรื่องเนี่ยมันเป็นการเล่าผ่านมุมมองของนางเอกเพราะว่าตัวซูแอร์เนี่ยเขาเป็นนักเรียนผมสั้นแบบเขาเนี่ยได้รับโทรศัพท์เครื่องหนึ่งที่มาอยู่ในล็อกเกอร์พอเอาโทรศัพท์เครื่องนั้นมาเปิดปุ๊บเปิดปั๊บเปิดแปะก็จะสามารถเห็นเป็นดวงชะตาเป็นเหมือนแบบเห็นความรักของแต่ละคนได้
ต้อง ใช่ ใช
feeling แบบว่าส่องกล้องจะถ่ายใคร
่
ก็จะขึ้นเลยว่าเธอเนี่ยมีคนที่แอบชอบเธอเนี่ยหนึ่งล้านคน
ดวงชะตาที่จะได้รับความรัก
ใช่โชคชะตาความรัก
ที่จะได้รับความรัก
เป็นตัวเลขที่ไม่เปลี่ยนแปลง
ใช
อ่่า
แบงค์เนี่ยมีประมาณสักยี่สิบเต็มเต็มร้อยเจมมีประมาณสักแปดสิบเต็มร้อย
เออเออ เอออะไรอย่างเงี้ยแต่ของนางเอกดันเป็นเท่าไหร่ศูนย์
ศูนย์
ซูแอร์ก็คือแบบว่าทำไม ทำไมฉันถึงเป็นศูนย์
ต่อให้ฉันไม่มีดวงเรื่องความรักแต่ฉันก็มีแฟนนะจ๊ะ
ใช่เขามีแฟนในเรื่อง
เออไม่เป็นไรเชิดสวย
ใช่ซูแอร์เนี่ยมีแฟนในเรื่องชื่อว่ามินอู
เออ ใช่
ซึ่งมินอูเนี่ยเป็นคนแบบแข็งกระด้างไม่เอาใจใส่
feeling เป็นแฟนแต่ไม่ได้รับความรัก
ใช
ใช่
่
เออก็คือเพราะว่าดวงชะตาเป็นศูนย์
แต่ความพีคกว่านั้นคือมินอูเนี่ยเขามีเพื่อนไงชื่ออึนฮยอกคืออึนฮยอกเนี่ยเวลามินอูทำอะไรไม่ดีใส่ซูแอร์เนี่ยอึนฮยอกก็จะคอยแบบมอง
ใช่ เออมอง
คอยสังเกตนางเอกเนี่ยเริ่มจับพิรุธได้ว่าอะไรวะทำไมอึนฮยอกถึงทำแบบนั้นวะจนสุดท้ายเนี่ยเขาซูแอร์เนี่ยเขาเลยไปเจอความจริงไงว่า มินอูเนี่ยเขาไปจูบกับเพื่อนตัวเอง
ลาอิม
ลาอิม
ยูราอิม
ไอตัวนางเอกเนี่ยกับไอตัวราอิมเนี่ยเขาเป็นมากกว่าเพื่อนนะเขาเป็นเหมือนคนในครอบครัวเลยตัวราอิมเขาเป็นลูกบุญธรรมของแม่นางเอกก็คือง่ายๆพี่น้องอะ
ชายของ ชาย
แล้วแบบมาจูบกับแฟนฉันได้ไง
กัน
ซึ่งจูบกันเลยต้น
ใช่
แล้วก็เอ้าตายทำไงล่ะคราวนี้เพราะว่าตัวราอิมเขาสวยมากเป็นแบบตัว
สวย
top T-POP debut เลยเฮ้ยเป็นแบบว่า
เออ
เหรอ
อินนี่น่ะคือสวยเลยคือ
ใช
เออ
เด็ด่ ในโรงเรียนนึกออกปะส่วนนางเอกก็คือจะเป็นโก๊ะๆเกินๆไงเปิ่นๆโป๊ะ
เออ ใช่
อุ๊ยถึงแม้ว่าจะคบกับมินอูก็ไม่ได้รับความรักอะไรเลย
โป๊ะ ใช่แต่คนที่ให้ความรักกับนางเอกดันกลายเป็นอึนฮยอก
อึนฮยอกก็เลยให้ความรักนางเอกก็เลยอยากจะเปลี่ยนโชคชะตาตัวเองหรือเปล่า
อืม
ใช่โดยการที่จะทำยังไงก็ได้ให้แต้มสูตรของเราเนี่ยกลับมาแบบว่ามีแต้มมากขึ้น
อ่า
ก็ต้องมาเอาใจช่วยนะ
ใช่ตอนที่เขา
ในในในเรื่องนี่มีผู้ชายมากกว่าสองนะเดี๋ยว
ใช่
ใช่ใช่เพราะ
จะมีมาอีกเรื่อยๆนะ
มีมีพี่ชายด้วย
ว่ามันมีเรื่องของโทรศัพท์เนี่ยมันมีข้อความลึกลับด้วยนะ
ใช่
เรายังไม่รู้เลยว่าใครเป็นคนส่งมา
แม่จำได้ไหมที่นี่บอกว่ามันส่องกล้องแล้วเห็นความรักอะ
เออ
โทรศัพท์เครื่องนี้ไม่มีที่มาที่ไปนะจ๊ะ
ใช่
แล้วก็มีข้อความเข้ามาตลอดตลอดตลอดเหมือนแบบข้อความเนี่ยคุยกับนางเอกเลยว่าฉันจะช่วยเธอเองเธอพยายามบอกใครเหมือนจับตามองนางเอกอยู่ตลอดเว่ลาตอนแรกคิดว่าเป็นโทรศัพท์อึนฮยอกเพ่ราะตอนเขาเจอกันครั้งแรกเลยมันเป็นความไม่ประทับใจพอเปิดล็อกเกอร์ปึ้งเจอโทรศัพท์วางอยู่คนรอบข้างก็อุ๊ยโทรศัพท์เหมือนอึนฮยอกเลยอะ
ถูกต้อง ใช ใช
อืม
ของอึนฮยอกปะเนี่ยมาอยู่ในล็อกเกอร์เธอได้ไงอะนี่เธอคบกันเหรอเธอรู้จักกันเหรออะไรเงี้ย
เออ
เออ
นางเอกก็เดินไปโวยวายเลยนี่แกโทรศัพท์มาไว้นะครับฉันไม่แล้วส่งอัลบั้มรูปมาซึ่งเป็นรูปแบบแกล้งอะ
เออ
แต่พอยื่นให้อึนฮยอกดูปุ๊บรูปโดนลบแล้ว
เอาวิตาย
คือมีข้อความปริศนาบอกว่าเธอต้องการจะบอกคนอื่นเหรอเรื่องทั้งหมดที่ฉันคุยกับเธอต้องเป็นความลับ
อ่
อะไรอย่างนี้
อ่า
า
ซึ่งอึนฮยอกก็งงไปเลยเพราะว่าไม่ใช่โทรศัพท์ของเขา
อืม
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยนางเอกก็เอาโทรศัพท์ขึ้นมาส่องดูปุ๊บปรากฏว่าสามารถเห็นมุมมองความรักเห็นดวงโชคชะตาความรักของทุกคนได้
อืม อ่า
นี่ไง
โอเค
นี่แหละ
นี่คือเรื่องราวของเรื่องนี้
อ่
เอ
เพราะนั้นเนี่ย
า
อ
เราก็ต้องให้กำลังใจนางเอกต่อไปว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยดวงจะได้รับความรักของนางเอกอ่ะจะเพิ่มจากศูนย์เนี่ยให้มันมีอัตราที่เพิ่มขึ้นไหม
ใช
หรือยัง่ไงแล้วสุดท้ายแล้วนางเอกจะได้ลงเอยกับอึนฮยอกไหมแล้วมินมินอูเนี่ยสรุปที่เป็นแฟนนางเอกเนี่ยจะกลับมาเป็นคนดีรักนางเอกจริงได้ไหมอะไรยังไง
อืม ใช
บ่อกได้เลยว่าปฏิบัติการครั้งนี้ก็คือแบบว่าวุ่นหัวใจแน่นอนไปร่วมเป็นกำลังใจเพราะตอนนี้ก็มีแบบว่าเยอะแล้วนะสามสิบ
ใช่ อุ้ยสามสิบแปด
สามสิบแปดตอนแล้วนะจะบอกว่าเรื่องนี้ไม่อ่านไม่ได้แล้วทุกคนเพราะว่ากำลังเป็นที่นิยมมากๆเนาะถ้าไม่อ่านก็คือ
เออ ใช่ ตกเทรนค่ะ
ตกเทรนด์
อ่าจริงจริงจริง
เออก็ฝากไปอ่านกันต่อด้วยใน ไลน์ WEBTOON
ใช่ ฝาก
อืม
นะคะ
ไว้ด้วยกับปฏิบัติการรักวุ่น
วุ่นหัวใจ
วุ่นหัว
หัวใจใน ไลน์ WEBTOON นั่นเองนะคะ
ใช
ดิฉันซูแอร์ก็มาแนะนำทุกคนแล้วค่ะ
่
อ่า
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณ WEBTOON ด้วยเนาะเชิญพวกเราไปร่วมงาน
ใช
ใช
ก็
่
่
ได้พบเจอกับแบบว่านักอ่านแล้วก็นักเขียนด้วย NUNGNARONG ก็จะยังคงอยู่กับ
ไทยนักเขียนด้วย
ไลน์ WEBTOON ต่อไป
ใช่ค่ะ
เรื่อยๆแล้วก็ถ้ามีเรื่องไหนที่แบบว่าน่าสนใจ
ก็จะเอาขึ้นมารีวิวให้ทุกคนได้ไปอ่านตามกันแบบนี้เลยเพราะฉะนั้นติดตาม
ใช่
NUNGNARONG ได้ในทุกช่องทางนะครับ Facebook Twitter ไอ จี แล้วก็ช่อง YouTube นี่เองค่ะ และที่สำคัญเนี่ยดูคลิปนี้จบแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกด
ไลค์
ไลค์
กด
แชร์
แชร์
กด
Subscribe
Subscribe
และสำคัญที่สุดคือกด
กระดิ่ง
สำหรับวันนี้พวกเราต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เย้